จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
โอ้
โอ้
มื้อนี้
หอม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 
เฮียหลิวเพิ่นเลี้ยงไก่ย่าง
เออ
ไก่ย่างบ่
ไก่อบ
ไก่อบ
อบโอ่ง
เออ
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง มาสมัครสังกาเลี้ยงเนี่ย
น้องออน น้องออน
โอ้ยลาบ่แม่มาที่นี่นี่ครับพี่น้อง
ซื้อมาจมมือทาง
เออ
พ่อหนูซื้อไก่
เออ
พ่อหนูซื้อไก่ไปฝากยายฝน
เออ
เราคือเศร้าเกียร์แล้วล่ะ
เออซื้อไก่มาฝาก
แต่พอบอกมันก็ซื้อ
พี่ฝนเออ คือภาษาเนี่ยล่ะล่ะ
ตับมันบ่แสบตัวจ้ะ
เอา
มันต้องสีกินมาโตเลยค่ะ
เสียงเฮ็ดอหย่างคือตึงตังตึงตังแท้ ฝนเบิ่งน้องสาวเขาซื้อไก่ย่างอบไก่มาให้หนูน่ะ
อบโอ่ง
อบโอ่ง
โอ้ยบ้านหัวหมูเนาะ
ฮะ
บ้านหัวหมู
เออ
นี่หัวหมูบ่
นี่กะล่ะมันแล้วเขาซื้อไก่มากเด้อเอาโอ้ยกลับบ้านนอกเนาะ
อันนี้คือการต้อนรับนะ การต้อนรับจากทางนี้ครับพี่น้องครับ
เบิ่งของเพิ่นเบิ่งของเพิ่นอันนี้เจ้าบ้าน
เออเจ้าบ้าน
อันนี้แขกผู้ไม่เกียรติ
อันนี้แขกผู้มีเกียรติ
ตั้งกันนี่เลย
เออ
ใส่
เอา
มันกินได้บ่
โอ้ยโอ้ย
เอาอะไร
เดียวใช่ไหม
ยานัว
เออ
อื้อหือเขาว่าท่าหนานี่สิวหายเด้
ยังปลาแดก
น้ำปลาแดกนี่ท่าหนาสิวหาย
จะเห็นแล้วบ่
เออ
ซื้อให้คนอื่นกินมันจะมีบุญ
เว้ย
เออ
มาเอาหนามา
เออ
หมายถึงท่าหนาคนมีสิวเขาบ่มีสิวแม่
เออ
มันไม่เสียว
เอาลองมือนิดนึง
ยาไม่ใช่นะ
เจ็บล้างมือก่อนนะ
เดี๋ยวพี่น้องครับสิเก็บปลาแดกก่อนเพราะว่ามีแต่
เอาขอซิมขอซิมอยู่ขอซิมอยู่
เอากินกินฮะเออนายนาย
อยากซื้อกินจะได้บ้าบนหัวหมู
ปลา
เออ
แสบแห้งเด้อปลาแดก
เออนี่ล่ะปลาแดกจากห้วยเดือนเนาะฝนบ่
รู้แสบคักเด้อ
ห้วยเดือนอ่ะครับทางพี่สื่อปิ้งไก่มาน้องออนสื่อปิ้งไก่มาแต่ว่าเดี๋ยวน้องฝนเขาจะตำบักหูให้กินนะครับ
มาฮอดสั่งปลาร้านอาหารเลยเร็วๆนึ่งข้าว
เออ
ตำมะฮุ่ง
เออเออ
ปั่นฮอดเป็นร้านอาหารไปเด้
เออ
เงินไหล
ซื้อสองตอนอันนี้ปลาแดกสองตอน
เออ
ไม่ไผ่สร้างได้เลยมีแต่ซุ่มนี่ล่ะ
ละเคยอย่างนี้หนึ่งจะสินสองตอนเพิ่งเคยเห็นปลาแดกสองตอน
เอาขนาดปลาแดกยังมีคู่นะเธอ
เออแต่ว่า
เอา
อันนี้คือบ่มีครู
เธอไม่มีคู่
ขาดเพียงครู
มื้อนี้นางเอกเพิ่นมายามพี่น้อง น้องออนมายาม
นางเอก
อีกจักหน้อยก็สิได้โพในนิทานกอมนะครับพุ่นพ่อเฒ่านะครับพุ่นพ่อเฒ่าของสายันนะครับสิเป็นผู้นั้นนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเสียงสิเล่นน้ำ
เอ้ยเฮ็ดเองเนาะที่
อ๋อมันฮ้อนนะ
ยาวๆเมื่อวานจะเข้าเสียเสียไป
สรุปแล้วคือสายันเพิ่นประกาศหานักแสดงนะครับ พี่น้องครับแต่แล้วก็ได้รับที่นี่คิดว่าดอกหวะแต่ว่าอีนางนี่จักสิพานมาพันครับ แต่ว่าผู้เป็นพ่อเฒ่าพานแล้วนั่นนี่มาเบิ่งหน้าของพ่อเฒ่าอีหลี
พ่อเฒ่าต้องมีลูกเสียเส้น
เออ เออ
เขาพา
นี่ครับ ผู้สิเล่นเป็นพ่อเฒ่าของสายัณห์ครับพี่น้อง
เราหาพระเอกมา
ฝนตก ฝนตก
โอ้ย ตกถือผ้าเช็ดตัวข่อยซะเนาะ ครับพี่น้องครับ ที่นี่เอาไว้ส่ำนี้ละ เพราะว่าสิกินปิ้งไก่บ่ทันหมู่
อาการ
อันนี้ก็สิมาเล่นเป็นลูกสาว อันนั้นเล่นเป็นพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าก็เสียเส้น ลูกสาวก็เสียเส้น
อีเส้นเสียเอ้ย มึงมาเฮ็ดกันมึงต้องสิเรียกมึงต้องนอนนะ เอาไม่หวานเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวส้มตำ
อ่อน เอาคลิปนี่ดังเลย เออ เอา
ไม่
หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น
ดังอยู่
เฮ้ยยัง เฮ้ยยัง ตั้งใจกูจะยิงมากก็บ่มี
ครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
แต่มึงเป็นแต่แซ่บ
อ้าว ขอบคุณมากสำหรับเฮียหลิวนะครับ มาพร้อมกับเจ๊คนสวยแล้วก็น้องสาวน้องออน
หวานบ่กล้าดูดคือแม่ยายฝน
เออ
โอ้
บ่เป็นหยัง
อ้าปากใส่ซื่อ
อันนั้นเขาให้ดูดสองคน
เออ เอา
จะให้ดูดอยู่นี่หรอ โพดเดี๋ยว
ดูดหยังมันเถอะ
ดูดเส้นมาคง
โอ้ พี่หลาบายบาย ไปแล้ว
ๆ ไปสักลายมาอย่างหลายเลย แทงบ่เข้าแล้วบัด
แทงบ่เข้า